โอ้เมื่อกี้ใครถีบประตูน่ะเออเอ้ย นั่นใครน่ะโอ้ เฮ้ยใคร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 มาเออเออเอ้าหายไปไหนแล้ว เอ๊ะ มาถีบประตูที่บ้านชายเกิลอย่างแรงเลยน่ะ ทั้งประตูโรงรถทั้งประตูบ้าน
อา
เอ๊ะหายไปไหนแล้วน่ะ ชุบตาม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 
อารถหาย
เอ้า
อ้าวเกิดอะไรขึ้นน่ะโรงรถเกลี้ยงหมดเลย
โอ้
โอ้ไม่
โอ้
อะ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 ชายเกิลชายชายเกิลชายเกิลชวนเลยชายเกิลใช่ไหม
อะไรฉันเพิ่งมาฉันแบบว่าเหมือนเห็นแวบๆแบบเออเออไม่
ชายเกิลใช่ไหม ชายเกิลใช่ไหม
ไม่ใช่ฉัน ฉันเห็นแวบๆน่ะต้องเป็นคนนั้นแน่ๆเลยนะที่มาถีบประตูบ้านฉันแต่โชคดีนะ
หายหมดเลย ฮะ เออ
โชคดีมากเลยที่บ้านฉันไม่มีของมีค่าน่ะโอ้
เออ
my god
หายหมดเลยรถยนต์ก็หายเครื่องยนต์ก็หายหายทุกอย่างเลยชายเกิลทำไงดีน่ะต้องไปแจ้งความต้องไปหาคุณตำรวจ
โอ้โอ้งั้นต้องไปแจ้งความโอ้แสดงว่าโอ้ยบ้านบันนี่เธอมีของมีค่าทั้งนั้นเลยนี่นา เอ๊ะ
ของกินในตู้เย็นก็หายหมดเลยนะเข้ามาดูสิตู้เย็นหายไม่ขอคือของในตู้เย็นหายไม่ทำไม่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 มีปัญหาเท่าไหร่แต่ตู้เย็นหายทั้งตู้เลยนะชายเกิลดูสิ
โอ้ my god โอ้แล้วก่อนหน้านี้เธอทำอะไรอยู่น่ะ
ฉันนอนหลับพักผ่อนอยู่ทีวีก็หายไปเครื่องหนึ่งชายเกิลดูสิ
โอ้ ทีวีก็หายจริงด้วยเออแล้วทีวีบ้านฉันล่ะฉันลืมเช็คเลยทีวีบ้านฉันยังอยู่หรือเปล่า
ดูไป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 ดู
ของมีค่าเดียว
ที่บ้านเธอยังอยู่ไหมน่ะ
ของมีค่าเดียวที่ฉันมีอยู่ก็คือทีวีโอ้ย ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหมทีวีอยู่ไหม
เอ้ายังอยู่
โอ้ ให้ค่อยยังชั่ว โชคดีแฮะ
ไม่หายไปไหน
เอ๊ะ
อืมเอ๊ะแต่ต้องแจ้งความก่อน
เอ๊ะ โอ้โอ้โอ้แจ้งความแจ้งความบันนี่เธอต้องไปแจ้งความ
โอ้โทรหาคุณตำรวจโทรหาคุณตำรวจ เดี๋ยวเดี๋ยวมาที่เข้าไปโทรหาคุณตำรวจแป๊บนึงนะชายเกิลแจ้งความ
โอ้ กดหนึ่งเก้าหนึ่งนะ โอ้บันนี่เป็นยังไงบ้างนะหายไปนานแล้วโอ้
โอ้สายสายไม่ว่างเลยโทรไม่ติดเลยนะหนึ่งเก้าหนึ่งประเทศนี้ทำไมทำงานห่วยอย่างนี้เลยอย่างนี้ต้องวิ่งแจ้นไปหาคุณตำรวจนะ
โอ้หรือว่ามีคนแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายเยอะเลยสายไม่ว่าง
โอ้ เป็นไปได้แฮะ
โอ้โอ้เอ๊ะงั้นก็ต้องไปถึงที่เลยบันนี่เพื่อไปแจ้ง
ได้เลยวิ่งแจ้นไปหาคุณตำรวจเลยถึงโรงพัก
เอ๊ะ
อืมทำงานแบบนี้บันนี่ต้อง complain หน่อยแล้วคุณตำรวจนะคุณตำรวจ
โอ้
อืม
อย่างนี้ของที่เธอหายไปแบบนี้จะได้คืนไหมน่ะ โอ้โอ้
ก็ต้องรอคุณตำรวจชี้แจงนะ
เอ๊ะ มันเกิดแบบนี้ขึ้นได้ยังไงกัน
พูดแล้วหงุดหงิด
ปกติเมือง
มันเกิดขึ้นได้ยังไง
ปกติเมืองเซาไซซิตี้ของเราไม่เคยมีโจรผู้ร้ายอะไรเลยนะ
ไม่มีอยู่แล้วไม่เคยมีเพราะบันนี่เป็นอยู่คนเดียวอะไรอะไรนะ
เออเออเออเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไม่มีไม่เคยมีโจรจอมโจรขโมยแย่งอาชีพกันแบบนี้มันทำได้ยังไงไม่เอาไม่ใช่ของหายแบบนี้มาขโมยได้ยังไงน่ะบันนี่รับไม่ได้หรอกชายเกิล
เออ เออเอ๊ะ เออ <laughs> เออเธอพูดอีกก็แปลกอีกน่ะ
นี่คุณตำรวจ
เอ๊ะ
โอ้สวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีค่ะ เอ๊ะวันนี้แจ้งความแจ้งความ
อ่ะอ่ะบันนี่แจ้งความแจ้งความ
ของมัน
โอ้ขอโทษด้วยนะครับวันนี้คิวแจ้งความเต็มแล้วนะต้องมาวันพรุ่งนี้ตอนนี้สายทุกชุมสายเราเต็มไปหมดเลยเพราะว่ามีรายงานข่าวมาว่าจอมโจรขโมยขโมยทุกอย่างเลยนะครับตอนนี้ของคุณบันนี่อาจจะต้องรอคิวพรุ่งนี้นะ
โอ้
เอ้า การแจ้งความต้องรอคิวด้วยเหรอเนี่ยเกิดมาเพิ่งรู้นะ
โอ้เฮ้ยงั้นก็
เอ่อยังไงก็ต้องรอพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าเอ่อกำลังพลตำรวจที่อยู่ในโรงพักของเราเนี่ยออกลาดตระเวนนอกพื้นที่กันไปหมดเลยครับตอนนี้ นอกพื้นที่คือมันไม่เห็นเลยนะในเมืองไม่มีรถตำรวจสักคันไม่มีตำรวจสักคนเลยนะ
นั่นน่ะสิ
ก็ผมบอกแล้วไงว่าออกนอกพื้นที่ก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ไง อ่ะ
อ๋อก็ใช่นะบันนี่
ตำรวจ เออเออฉันว่าตำรวจพึ่งไม่ได้แล้วแหละประเทศนี้น่ะ
เออ ประเทศเซาไซซิตี้พึ่งไม่ได้เลยงั้นฉันว่าคงต้องถึงมือเราสองคนแล้วแหละที่จะตามจับจอมโจรเพราะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
ไง ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวงั้นเริ่มกันเลยเดี๋ยวบันนี่ไปหาของมีค่ามาวางกองไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราแอบซุ่มกันดูเลยดีกว่า
เย้ ใช่เลยเราต้องแก้เผ็ดโจร
งั้นต้องเอาน้ำให้เขาด้วยไหมน่ะ
เออเออมันมันไม่ใช่เผ็ดแบบนั้นนะ
อ้าวเหรอ <laughs>
อ๋ออยู่ไหนนะบันนี่ เรานัดกันตรงนี้นี่นา
โอ้ นั่นมันไก่ยายก็เอาไก่มาสองตัวเลย เดี๋ยวบันนี่จะปลอมตัวเป็นหัวขโมย แล้วก็ขโมยไก่คราวนี้ก็จะโบยความผิดให้กับจอมโจรที่ไปขโมยบ้านเรามา จังหวะที่ชายก็เผลอนี่แหละเฮ้ยจะฟับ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 
เอ
ชับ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 ฟับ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 
๋ หายไปไหนน่ะเออโอ้ my god ไก่หาย
อร่อยมาก เอ้า
เย้ย
ไอ้ ชายเกิลมาแล้ว
เอ้าบันนี่เย้ยเธออยู่ไหนนะฉันยังไม่เห็นเธอเลยมาแล้วคือมาไหนเออ
คือ นี่ อยู่นี่มาแล้วนี่เรานัดเจอกันตรงนี้ใช่ไหม
ไก่ไก่เออเออเออไก่ของมีค่าเดียวที่ฉันเอามาเพื่อจับโจรมันหายไปแล้วน่ะ
เออ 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 เออ
เออวันนี้เธอเพิ่งกินอิ่มเหรอ
เออต้องการน้ำ น้ำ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 อุ๊ยร้านนี้ไม่ขาย ฉันก็มีน้ำให้กินไหมน่ะติดคอน่ะ
โอ้ไม่มีเธอกินอะไรมาจากบ้านแล้วติดคอ
อบ อบอบไม่มีอะไรเดี๋ยวไปกินน้ำแป๊บหนึ่งนะ
โอ้ มีพิรุธหนักมากแล้วว่าแต่ไก่หายไปไหนน่ะโอ้จะเอามาจับโจรสักหน่อยเอ๊ะเอ๊ะอย่าบอกนะว่าเมื่อกี้มีโจรมาแล้วแต่ว่าใช้ก็คลาดไปน่ะโอ้เป็นไปได้ยังไงกันโอ้ my god เอ๊ะแล้วเราจะจับโจรได้ยังไงกันน่ะ ไม่ยังไม่ทันได้ตั้งกล้องจับโจรเลยแฮะ โอ้ โอ้ นั่นแน่เลยตัวกัน โอ้แอบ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 ซุ่มซุ่มดูซุ่มดู นี่ไงถือถุงของมีค่าด้วยแสดงว่าไก่ใช้ก็ต้องอยู่ในถุงนั้นด้วยแน่เลยโอ้โอ้ เอ๊ะแต่ว่า เราจะมาหลอกล่อโจรนี่นา
นี่มาแล้วบันนี่มาแล้ว เมื่อกี้ได้ยินเสียงปืนด้วยเลยรีบวิ่งมาน่ะฉันก็เกิดอะไรขึ้น
ฉันก็เห็นแล้วฉันก็เจอแล้วจอมโจรแต่ว่าหายไปแล้วน่ะ
หายไปได้ยังไง
นั่นน่ะสิแต่มันผิดคาดไปนิดนึงฉันก็ว่าจะเอาของมีค่ามาวางเพื่อหลอกล่อโจรให้โจรมาขโมยแต่แบบ โจรมาทีหลังจากของมีค่าหายไป
ฉันก็ไม่ต้องกังวล
เอาฉันก็งงไปหมด
ไม่ต้องกังวลบันนี่ไปกดน้ำออกมานี่ได้โคลาไซส์ใหญ่ออกมาสิบขวดเลยน่ะ เดี๋ยวเราจะจับโจรกัน
โอ้งั้นถ้ามีโคล่ามาแล้วอย่างนี้ฉันเดี๋ยวฉันตั้งกล้องจับผิดไว้นะนี่ ตั้งกล้องตั้งกล้อง
ดีเลย งั้นเดี๋ยวบันนี่จะเข้าซุ่มไปในป่า แล้วเดี๋ยวพอโจรมาเราก็จับเลย
โอเค ฉันตั้งกล้องเรียบร้อยพร้อมจับผิดเดี๋ยวฉันก็จะไปแอบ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  ไอ้เชเพิ่มเพิ่ม ฉันจะแอบอยู่ด้านหลังสวนด้านหลังเก้าอี้ตรงนี้น่ะเอาเชเพิ่มเพิ่ม
บันนี่จะแอบอยู่หลังพุ่มไม้ตรงนี้นะ
เอาเชเพิ่ม เอาเชเพิ่ม เอาเชเพิ่มแอบ ซุ่มดูเอาเชเพิ่ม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 เรียบร้อย
มาอย่างใจเข้า
ฉันกำลังสังเกตอยู่น่ะ มันนี่เธอจับตาดูจากอีกทางส่วนฉันจับตาดูจากอีกทางโอเคนะ เฮ้ย
อุ๊ยบันนี่เห็นแล้วการเคลื่อนไหว
เฮ้ยโอ้ยสุสวยมันทำลายหลักฐานสิ่งที่ฉันจะเก็บหลักฐานไว้มันทำลายไปหมดแล้วโอ้
ว้า
my god โอ้
มันต่อยบันนี่น่ะมันเห็นได้ยังไงว่าบันนี่อยู่ตรงนี้เออ
เออโอ
โอ้
้
สงสัยมันรู้ว่าแผนการของพวกเรา ข่าวต้องรั่วแน่เลยนะฉันก็ระวังนะมันกำลังหาอยู่
ว้าย
เอ้า นั่นไง
มัน
จอมโจรตัวนี้มันโหดจริงๆเลย
รู้
โอ้เห็นหน้าชัดแล้วมันคือกีวิโต้บานดิโต้นี่นะจอมโจรหัวกีวีโอ้ใครรู้จักบ้างเนี่ย
จับโจรหัวกีวีโหดมาก
โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้มันติดมันติดใช่เข้ามันติด
โห
มันสับสนมันสับสนเอ้ามันกระโดดหนีไปแล้ว
โอ้ หายไปอีกแล้ว นี่บันนี่ เราจะเอายังไงดีนะจับโจรไม่ได้เลยนะ
เราต้องวางแผนต่อไปเพื่อการจับโจร ว่าแต่เจ้าตัวนั้นมันคือเจ้ากีวิโต้แบนดิโต้จริงหรือเปล่านะทุกคนเห็นกันเหมือนบันนี่เห็นไหมนะรบกวนคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะเพื่อความมั่นใจของบันนี่นะ
ใช่ แล้วว่าแต่ตอนนี้มันหายไปไหนแล้ว เราจะจับมันยังไงต่อ แต่ถ้าทุกคนมีแผนในการตามล่าหรือวางแผนในการดักมันก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะเผื่อเราจะจับมันได้บันนี่จะได้ของมีค่าคืน
ใช่เดี๋ยวบันนี่ไปแจ้งความอีกรอบ รอพรุ่งนี้ไม่ไหวแล้ว
เออ ใช่เลย แล้วที่สำคัญไก่ชายเกิลด้วย มันเอาไก่ชายเกิลไป
อุ๊ย อย่าบอกใครนะว่าไก่ชายเกิลหายยังไงน่ะ